สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ป้ากิ๊กไม่ปลูกผักนะ เดี๋ยวจะอัปเดตผักให้ดูว่าผักสวนครัว มีอะไรบ้าง แต่ไม่ได้ดูทั้งหมดนะคะ ในสวนเยอะ แต่ว่าจะให้ดูแค่มุมเนี้ย ว่ามันเหลืออะไรมีอะไรที่น่าปลูก ควรปลูก ตรงนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ เหลือนิดหน่อย คือผักช่วงนี้ ที่เหลือๆเนี่ยก็คือไม่งามปลูกมาแล้ว แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แล้ว แต่ก็รดน้ำดูแลอยู่นั่นแหละ แต่จะพาไปดูสวนครัวตรงมุมนู้นนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนั้นดูแลดีอยู่ค่ะ แต่อันนี้มันคือไม่ได้กินละ ปลูกทิ้งไว้ปล่อยไว้ แต่ก็รดน้ำใส่ปุ๋ย เขาก็ไม่งามเหมือนกับ หน้าหนาวเนาะ เดี๋ยวเราไปดูผักมุมนู้นกันค่ะ เดี๋ยวมาดูผักตรงนี้กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มุมนี้เป็นสวนครัว ที่เก็บกินได้ง่ายๆค่ะ กะเพรานะคะ เห็นไหม กะเพราหน้าฝนนี่งามมากเลยค่ะ อันนี้ส่วนหนึ่งนะคะ ที่อยู่หน้าบ้านใส่กระถาง ถ้าข้างบ้านป้ากิ๊กด้านต้นมะละกอด้านนู้นอยู่กระดิน โอ้โหงามมากเหมือนกันค่ะ ก็มีพอๆกันนี่แหละ ช่วงนี้ก็กินไม่ไหวแล้ว เยอะมาก ตัดไม่ทันค่ะ เริ่มออกดอกแล้วเนี่ย ต้องคอยมาเด็ดดอกทิ้ง ส่วนมากจะเก็บข้างบ้านด้านโน้น เพราะว่าออกประตูหลังได้เนาะ ออกครัวได้ เวลาเตรียมทำกับข้าวง่ายๆ โผล่ประตูหลังก็ออกไปเก็บข้างบ้านเลย อันนี้ไม่ค่อยได้มาตัด เดี๋ยวต้องคอยตัดแต่งทิ้งนะคะ ต้นหอมในสวนก็เยอะ ก็กินนะคะ กินตลอดเลยค่ะ บางทีไข่เจียว ถอนไปทีเป็นกอใหญ่ๆเลยค่ะ เจียวไข่เสร็จต้นหอมอร่อยมาก ใบกะเพรานี่ก็ใส่ได้นะคะ ถั่วพลูวันนั้นป้ากิ๊กถ่ายคลิปไปแล้ว อันนี้ต้นนี้เลื้อยยาวมากแล้ว เดี๋ยวต้องทำค้างเชื่อมกัน ไอ้ที่ถ่ายวันโน้นก็ถุงอยู่ข้างในค่ะ ไว้ให้เขาขึ้นข้างในแล้วก็จะทำเสาขึ้นมาแล้วก็ขึงเชือกไปหากัน ให้เขาเลื้อยไปหากันก็คงไปไหนไม่ได้บริเวณนี้แค่นี้แหละ ส่วนข้างในนะคะ เป็นตะไคร้หอม ตะไคร้หอมนะคะ อันนี้ก็บังอยู่ก็ตะไคร้หอมทั้งนั้นข้างล่าง ปลูกไว้ไล่ยุงค่ะ ส่วนกระถางเล็กๆ ใบแมงลักทั้งนั้นเลยค่ะ เพาะไว้ โรยไว้ขึ้นมาละ แค่นี้พอโตก็คงเป็นพุ่มใหญ่เลยค่ะ หลายต้นเหมือนกัน อันนี้ก็กระเพราเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ถั่วลิสงโตแล้วถ่ายคลิปไปวันนั้นต้นเล็กๆที่ไปตักมาปลูก โตเร็วนะคะ เห็นไหมเดี๋ยวก็ได้กินถั่วลิสงละป้ากิ๊กจะไปซื้อมาปลูกวันนั้นไปกาดคำเที่ยงก็ไม่เห็นค่ะ ลืมด้วย ถ้าเห็นก็จะซื้อมาแต่ว่ามันไม่สะดุดตาเลย อันนี้เป็นกระชายนะคะ ต้นมะเขือแก่เรามาตัดแต่งกิ่งใหม่ให้เขาออกดอกใหม่ ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่ง ต้นอื่นก็โละวันนั้นให้ โรงเรียนเข้าไปปลูกหลายกระถาง เพราะว่าพื้นที่มันเต็มไปหมด กระชายนี่ก็แน่นละ กระชายนะคะ ขึ้นง่ายปลูกง่ายขึ้นเต็มสวนป้ากิ๊กเลย ตอนนี้นับโห ประมาณสักห้าหกจุดแล้วค่ะในสวนขึ้นเองนะคะ ในตะกร้าก็มีในถุงก็มี ถ้าขึ้นเองเราไปเจออย่างเงี้ยเราก็ไปจิ้มมาใส่ถุงไว้ ไปขุดมา เอาไม้จิ้มมาเป็นกอเป็นต้นเล็กๆอย่างเงี้ยเอามาใส่กระถางไว้ก็โตอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นง่าย ไม่รู้มาจากไหน โผล่ตรงนั้นโผล่ตรงนี้ อันนี้เด็ดไปกินหมดละมะเขือส้มน้อย ลูกๆเข้ามาก็เด็ดไปตำส้มหมดละ เอาข้างบนนะคะ ผักปลังที่เด็ดยอดมาชำลงคลิปไป ตอนนี้ก็โตประมาณนี้ละ เห็นไหมอันนี้ชำด้วยยอด ถ้าใครดูคลิปป้ากิ๊กก็จะเห็นนะ ชำผักปลังด้วยยอดนะคะ ผักชีก็มีอยู่ทุกมุมค่ะ โอ้ในสวนนั่นแปลงใหญ่เลยล้มระเนระนาดช่วงฝนตก อันนี้ก็ถอนกินไป ถอนไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ต้นหอม ต้นหอมก็มีอยู่ทุกมุมเหมือนกันค่ะ กินได้หมด อยากกินตรงไหนก็ถอนตรงนั้นน่ะ ผักกาดขาว ในสวนเละหมดเลยค่ะ ฝนตกหนัก สองสามวันกระจุยเละหมดป้ากิ๊กถอนทิ้งหมดละพันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะปลูกใหม่ เนี่ยออกมาแล้วต้นโตนะคะ ต้นใหญ่เลย ระวังเรื่องหนอน ช่วงนี้หน้าฝนหนอนเยอะค่ะ หนอนเขียวๆจะเกาะกินตามใต้ใบต้องคอยมาดู เห็นต้นเล็กๆอย่างเงี้ยเลี้ยงดีๆแป๊บเดียวนะคะ ต้นจะใหญ่มากเลยค่ะ ผักเป็ดที่ชำด้วยยอด ผักเป็ดเขียวก็โตละ ตัวหนอนตัวแมลงกินก็ยังเป็นรูอยู่ ยังไม่เต็มที่ ผักบุ้งก็ไม่ค่อยได้ดูแลนะคะ ตัด ตัดกินแล้วอันนี้เป็นส่วนที่เขาขึ้นมาใหม่ ตัดกินจนติดกระถางเลย ผักกาดนะคะ ผักกาดนี่ก็ถ้าหวานอย่างนี้จะไม่โตก็คงเอาไว้กินต้นอ่อนอย่างเดียวนะคะ อ้าวเจอตรงนี้แล้วตัวนี้แล้วจะบอกว่า สวิตชาร์จนะคะ เมื่อวันซืน เอฟ ซี คอมเมนต์มาหาป้ากิ๊กอยากได้เมล็ดสวิตชาร์จไปปลูก สนใจอยากปลูกป้ากิ๊กก็บอกว่าให้ไปซื้อนะคะ เอามาให้ดูแล้ว เพราะว่าที่เนี่ยมีแต่ว่าค่าส่งมันแพงมันไม่คุ้มให้ไปดูที่ร้านเกษตรป้ากิ๊กก็ไปซื้อมาได้ รู้สึกจะมีคนอยู่ในนี้ไหมเนี่ย อ๋อ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ สวิตชาร์จซองละยี่สิบห้าบาทค่ะ ของเจียไต มีหลายสี แล้วก็ป้ากิ๊กไปเจออีกบริษัทหนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้วเขามีสีนี้อย่างเดียวค่ะ ทั้งซองเลย เขาบอกว่าสวิตชาร์จขาว สวิตชาร์จเขียว มีแค่สีเนี้ย แต่อันนี้มันสารพัดสี ก็จะปนๆอยู่ในนี้นะคะ ก็ลองไปซื้อดูนะคะ ร้านเกษตร ถ้าไม่มีจริงๆ หาไม่ได้จริงๆ ก็สั่งหลายๆอย่าง แต่ว่าสั่งครั้งเดียวไปเลยนะ ค่าส่งจะได้ไม่แพงที่ Lazada ค่ะ เราก็จดเมล็ดพันธุ์ที่เราต้องการไปหลายๆอย่าง จะได้ไม่เสียค่าส่ง หลายครั้งนะคะ อันนี้ผักบุ้งเพิ่งจะหว่านไป ต้นอ่อนๆอยู่ ก็หว่านไว้ทดแทนกันเรื่อยนะคะ อันนึงโตอันนึงแก่ ผักเป็ดแดง เด็ดยอดชำนะคะ ถ่ายคลิปไปละ สวยละ ชำแป๊บเดียว อันนี้เคล เคลอยู่ด้านนู้นเยอะ เอามาไว้ด้านนี้แค่สองต้น เคลใบหยักกับอันนี้ลาซินาโต้ ไม่ค่อยสวยเพราะว่าป้ากิ๊กไม่ได้ใส่กระถางใหญ่ไม่ได้ดูแลดี เอาไว้ให้หน้าหนาวจริงๆก่อนแล้วจะปลูกใหม่เพาะใหม่เมล็ดสั่งมายังมีอยู่เลยค่ะ อันนี้ก็สั่งทาง Lazada เหมือนกันค่ะ เพาะยังไม่หมดนะคะ ดูข้างล่างค่ะ ข้างล่าง ผักชีฝรั่งที่ป้ากิ๊กเอาต้นเล็กๆมาปลูก เห็นไหมคะ เริ่มจะโตแล้ว เราเอามาเลี้ยงไว้อย่างเงี้ย แล้วก็โตขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เลี้ยงจากต้นเล็กๆ ส่วนต้นใหญ่ อันนี้ก็ถ่ายคลิปไปแล้วนะคะ กระถางนี้ ชีฝรั่ง สาวพันปี งาม ช่วงฝนตกเอาไปไว้ในสวน เนี่ยใบล่างนะคะ ถ้าเหลืองเราก็คอยเด็ดออก ไม่ค่อยได้แต่ง จะเด็ดไปกินก็ได้ค่ะ เด็ดออกก็ได้ เด็ดออกให้หมดใบล่างๆ แล้วก็พรวนดินใหม่ พรวนมาห่างๆรากเขาแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้เขาก็จะงามอยู่ตลอดนะคะ อันนี้ก็ผักชี ผักชีก็มีอยู่ทุกมุมเมืองค่ะ ตรงไหนก็มีหมดขึ้นช่าย ปลูกใส่กระถาง ในสวนมีอยู่หนึ่งแปลงค่ะ อันนี้ปลูกไว้ใกล้ๆมือป้ากิ๊กชอบปลูกอะไรก็แล้วแต่นะคะ แปลงด้วยลงดินนะคะ แล้วก็ในกระถางด้วยเอาไว้ดูแลกันง่ายๆ อันนี้คือข้างบ้านนะคะ ส่วนในสวนเอาไว้ดูทีหลังแล้วกันเนาะ คลิปจะยาวเกิน ก็ดูพอหอมปากหอมคอสั้นๆ คอยดูว่าอัปเดตเป็นระยะป้ากิ๊กทำอะไรบ้าง ปลูกอะไรบ้าง แล้วก็เพาะไปเยอะนะคะ วันนี้ก็เมื่อวานนี้ค่ะ เพาะกระหล่ำวันนี้ก็แตกละ คืนเดียว เพาะกระหล่ำตัวนี้เอาไว้ปลูกหน้าหน้าหนาวที่จะถึงนะคะ ต้นกล้าสักยี่สิบหรือว่าสามสิบวันอย่างเงี้ยก็ปลูกได้ อันนี้ก็เพาะไปแล้ว มะเขือเทศอันนี้ของพันธุ์ไทยนะคะ อันนี้พันธุ์มาจากเมืองจีน หวาน อันนี้เอาไว้กินลูกสดๆเหมือนผลไม้ค่ะ ก็เพาะไปหมดละ พร้อมกันกำลังจะงอกค่ะ ได้ผักปลังตัวใหม่มาอีกตัวนะคะ ที่ปลูกไปเป็นผักปลังเขียวของบังคลาเทศ อันนี้เป็นผักปลังแดง ป้ากิ๊กก็จะเอามาปลูก เห็นอะไรก็จะปลูกไปหมดนั่นแหละ ปลูกให้มันสะใจไปเลย กินไม่กินก็ขอให้ได้ปลูกนะคะ คนชอบปลูก แมงลักใบใหญ่ไปเอามาอีกละ เมื่อสักครู่ก็ให้ดูต้นเล็กเนาะ นี่เขาบอกว่าแมงลักใบใหญ่ แล้วก็ได้โหระพามาอีก โหระพานี่ยังไม่ได้เพาะ เพาะแล้วไม่ขึ้นค่ะ จะแก้ตัวใหม่นะคะ ก็มี เอฟ ซี เขาบอกว่าเขาอยากให้เพาะโหระพาให้ดู เพราะว่าเขาก็ปลูกแล้วไม่ขึ้น เพาะแล้วไม่ขึ้น ป้ากิ๊กเพาะไปแล้วก็ไม่ขึ้นเหมือนกันค่ะ ก็เลยไปเอาซองมาใหม่ เนี่ยที่จริงอันนี้ก็ใกล้จะหมดอายุแล้วนะ ปีหก อ๋อไม่ใช่ หกสี่นู่น ธันวาหกสี่ค่ะ สิบสองทับหกสี่ ปีหน้าปลูกได้อีกนานอยู่ อันนี้ก็เป็นเซโรรี่ คล้ายๆกับขึ้นช่ายนะคะ ถ้าใครไม่เคยเห็นจะมีอยู่ตามห้างค่ะ เขาจะตัดขายแบบนี้แหละ อยู่ในถุงในห้างแมคโคร โลตัส แพงนะคะ ลดความดัน เบาหวานอะไรสารพัดอย่างมีประโยชน์ค่ะ พันธุ์กรีนนิว ป้ากิ๊กก็จะลองปลูกดู เขาบอกว่าปลูกอากาศเย็น นี่ค่ะ ตุลาเข้ามาแล้วอากาศเย็นแล้วเหมาะที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปนะคะ อ่ะก็ลองไปซื้อมาปลูกดูนะ ให้ดูหอมปากหอมคอว่าจะปลูกอะไรกันบ้าง โหระพานี่อีกซองนึง อันนี้ก็โหระพา อันนี้ก็เจอนี่พันธุ์แปลกๆ อ่ะ ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เขาบอกว่าหอมรันจวน ตราสอนแดง อันนี้เจียไต คนละสายพันธุ์ อันนี้ดอกดกมากเลยดูสิ เขาบอกว่าเก็บเกี่ยว ห้าสิบ วันหลังจากหว่านเมล็ดพันธุ์ ก็จะลองดูเนาะ เดี๋ยวเราหว่านแล้วเราก็จะเขียนวันเดือนปีที่เราหว่านเสียบไว้ อ่ะ ลองดูกันแล้วกันค่ะ อันนี้เพียงส่วนน้อยนิดนะ เมล็ดพันธุ์ป้ากิ๊กอยู่ในตู้เย็นอีก อยู่ในตะกร้าอีก <laughs> เพียบเลยค่ะ ไม่ขายเอาอยู่ในนี้อีกเต็มไปหมดนะ อันนี้มาอีกค่ะ กวางตุ้ง ดอกฮ่องกง ดอกเบิ่มเลย อากาศเย็นๆมาแล้ว เหมาะมากๆ ก็ลองดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันค่ะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดติดตามให้ป้ากิ๊กด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ